อ่าโอเคครับ ผมจะลองใช้ง่ามหัวตัดธรรมชาติครับ จะใช้เทคนิคบิดสายยางช่วยครับ เพื่อจะให้ ลูกกระสุนมันข้ามหัวง่ามไปได้นะครับ ใช้เทคนิคบิดสายยางช่วยอย่างเดียวครับนะ ระยะสิบเมตรครับ ลองดูว่าจะโดนไหม เป้าใหญ่นะครับ เป้าใหญ่ ลองสิบลูกกระสุน ดูว่าจะได้ถึงห้าแต้มไหมนะครับ เจอลม <laughs> โอเคครับ ใช้ได้เนาะ ลมค่อนข้างแรงครับ ก็มีผล <laughs> ใช้เทคนิคบิดสายยางครับทำให้ลูกกระสุนมันข้ามหัวง่ามไปได้นะครับอ่ะลองดูครับ เยี่ยมเลยครับ ใช้ได้ครับผม ครับ ขออนุญาตลงอีกคลิปนะครับ อันนี้ผมจะยิงยางสั้นท่าแนบแก้มครับ เนาะ ก็มีมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ยัง ไม่เข้าใจเรื่องการยิงหนังสติ๊กนะครับ ก็บางคนอาจจะสงสัยว่ามือตำแหน่งมือหลังกระสุนเนี่ยนะครับ จำเป็นต้องต้องจัดให้แบบระวางวางแบบตั้งฉากแบบนี้ไหมนะครับ นะครับ หรือแขนจะอยู่ในลักษณะยังไงทำนองนี้นะ จริงๆตามทฤษฎีก็คือว่าแขนแขนเรามันต้องตั้งฉากแบบนี้นะฮะ ตั้งฉากตรงไปแบบนี้นะแต่จริงๆถ้าคนไม่ถนัดมันก็จะรู้สึกฝืนครับ มันก็จะให้ผลการยิงไม่ดีนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเราถนัดแบบไหนก็ ใช้แบบนั้นนะ คือผมจะยิงแขนตกนะครับ แขนผมจะจะไม่ได้เป็นแนวตั้งฉากอย่างนี้ แขนผมจะตกนะ เพราะผมถนัดแบบนี้นะครับนะ ลองดู อ่านี่เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตแขนผมนะครับผมแขนผมจะไม่ได้แนวแนวระดับตั้งฉาก แขนผมจะตกแบบนี้ เพราะว่า ทำไมผมยิงแขนตกครับ เพราะว่าผมยิงลักษณะนี้แล้วมันมันรู้สึกสบายกว่าการจัดจัดลักษณะแขนตรงนะครับ ถ้าถ้าใครฝึกแขนตรงได้ก็ดีครับ แต่ว่า จริง ๆ แล้วการยิงหนังสติ๊กมันไม่มีไม่ได้มีอะไรตายตัวครับ เรา ถนัดแบบไหนเราก็ฝึกแบบนั้นจนเกิดความคุ้นชินเดี๋ยวมันมันก็ทำให้แม่นขึ้นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ไป fix ตามตามทฤษฎีเสมอไปนะ เราถนัดแบบไหน <laughs> ก็ก็แบบนั้นดีที่สุดนะครับ โอเคครับมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจหรือมือใหม่ที่ยังยังไม่มีความชำนาญครับ ถ้าคนที่เป็นแล้วก็อาจจะไม่มีประโยชน์นะครับ ก็เราถนัดแบบไหนก็เล่นแบบนั้นครับ ไม่ไม่มีตายตัวครับ โอเคลองไปฝึกดูนะครับ ก็สนุกสนุกกันครับ อย่าซีเรียสครับผม เล่นให้มีความสุขครับ